สวัสดีค่ะร้านนิดาวิกนะคะ วันนี้จะมารวม item นะคะสำหรับพวกเครื่องประดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าม้าหรือว่าจะเป็นพวกดังโงะให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะใส่เป็นหน้าม้านะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ หน้าม้าที่ร้านจะมีอยู่4สีนะคะ เป็นหน้าม้าซีทูนะคะ จะไม่ได้หนาหรือบางจนเกินไปนะคะ เดี๋ยว ขอใส่เป็นสีน้ำตาลทองให้ดูนะคะ เพราะว่าขออนุญาตใส่สีที่คล้ายผมจริงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาสีให้ดูอีกทีนึงว่ามีสีอะไรบ้าง หน้าม้าที่ร้านจะเป็นหน้าม้าซีทูแบบนี้นะคะ มีกิ๊บแต่นี่ดันกิ๊บออกนะคะ มันจะเป็นกิ๊บเสียบนะคะ ก็คือ เสียบอย่างนี้นะคะ เสียบไปข้างบนนะคะ ปึ๊บ นี่สำหรับยอยตรงนี้ลูกค้าไม่ชอบก็คือตัดออกได้เลยนะคะ สมมุติว่า เราติดแบบนี้เนาะสมมุติว่ารู้สึกว่ามันบังหน้าลูกค้าก็เลื่อนติดขึ้นไปอีกได้เลยนะคะ ระดับการติดก็คือแล้วแต่เราเลยเนาะ นี่นะ เป็นหน้าม้าปลอมนะคะ หน้าม้าซีทู ติดง่ายมากนะคะสำหรับมีลูกค้าถามว่าหน้าม้ารีดได้ไหมไม่แนะนำให้เอาไปรีดนะคะ เพราะว่า งานของเขาเนี่ยเขาทำออกแบบมาก็คือเขาจะ ตรงใน ตรงงานเย็บช่องในเนี่ยเขาจะยกโคนยียกโคนมาเพื่อที่จะให้มัน slope เข้ากับหน้าผากเรา ถ้าสมมติว่าเราไปรีดปุ๊บมันจะฟีบเลย มันจะไม่สวยนะคะคุณลูกค้าขา หน้าม้าปลอมนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีน้ำตาลทองนะคะ อันนี้สีดำธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะดำกับน้ำตาลธรรมชาติจะ แตกต่างกันอยู่เนาะนี่นะคะ แล้วก็สีน้ำตาลแดงโค้ก นี่มีอยู่สี่สีนะคะ สีน้ำตาลมีดำธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาติสีน้ำตาลแดงโคกแล้วก็สีน้ำตาลทองที่แม่ค้าใส่นะคะ หน้าม้านะคะแม่ค้าต้องขอบอกก่อนว่าในส่วนเครื่องประดับพวกอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆเนี่ยแม่ค้าขออนุญาตบอกราคา ที่ไม่ได้รวมส่งนะคะ แล้วก็ ค่าส่งเนี่ยสมมุติว่าถ้าลูกค้าสั่ง1ชิ้นก็คือค่าส่งเราจะรวมเหมาไปเลยเหมา บวกค่าส่งเหมา30 บาท คือลูกค้าจะสั่งกี่ชิ้นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือบวกค่าส่งเหมา30 บาทเนาะ ในส่วนของหน้าม้านะคะ ราคา70 บาทนะคะ ราคา70 บาทไม่รวมส่งนะ บวกค่าส่งเหมา30 บาท คุณจะสั่งหน้าม้ากี่ชิ้นก็ได้ หรือจะเป็นพวกดังโงะอะไรก็แล้วแต่ที่เอามารวมกันนะคะ ก็คือรวมค่าส่งเหมา30 บาทนะคะ โอเค เข้าใจตรงกันนะคะ หน้าม้า30 บาทนะ ก็คือถ้าสั่งหน้าม้าอย่างเดียวรวมส่งก็100 <laughs> ง่ายๆเลยแต่ว่าคือ แม่ค้าจะขออนุญาตบอกราคาที่ไม่ได้รวมส่งเลยราคาเท่าหน้าร้านเลย70 บาทนะคะแต่ถ้า ส่งออนไลน์ก็ขออนุญาตบวกค่าส่งเหมา30 บาทจริงๆค่าส่งมันแพงกว่านั้นอีกแต่แม่ค้า drop ลงมาให้เหลือ30 บาทค่าส่งรวมๆแล้วน่าจะประมาณ40 บาทนะคะแม่ค้าคิดแค่30 บาทคือส่งเหมานะคะ คำว่าส่งเหมาหมายถึงว่าลูกค้าสั่งกี่ชิ้นก็ได้นะคะน้ำหนักเพิ่มขึ้นค่าส่งมันก็จะ เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะแต่ขอ drop มาคิดกับลูกค้าแค่30 บาทเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของ เครื่องประดับต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้เขาเรียกว่าดังโงะแบบมัดนะคะเป็นสายยางยืดมี2ขนาดนะคะดังโงะแบบมัด ขนาดแรกเป็นขนาดเล็กนะคะไซส์เล็กขอเรียกว่าไซส์เล็กละกันเนาะมันจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะคะ นี่พอลูกค้าได้รับสินค้าแล้วนะคะลูกค้าสามารถหวีแบบให้เส้นไหมมันพองขึ้นนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเทียบให้ดูคือมันก็ไม่ได้เล็กมากนะมันก็เส้นไหมมันจะขนาด ไม่เท่ากันนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาให้ดู โอเค อันนี้เป็นดังโงะขนาดไซส์เล็กอันนี้ขนาดไซส์ใหญ่ ความแตกต่างนะคะก็คือตัวเนี้ยมันจะเส้นไหมมันจะน้อยกว่าฝั่งนี้จะเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเวลามัดอันนี้มันจะใหญ่กว่าอันนี้มันจะเล็กนะคะเป็นดังโงะเล็กกับดังโงะใหญ่เป็นดังโงะสายรัดนะคะให้เข้าใจตรงกันว่าเวลาลูกค้าโทรมาสั่งจะได้เข้าใจว่าอันนี้เป็นดังโงะสายรัดนะคะขนาดเล็กนะคะขนาดเล็ก70 บาทขนาดใหญ่80 บาทนะคะ ขนาดเล็ก70ขนาดใหญ่80นะคะอ่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะใส่ให้ดูเนาะ ว่าใส่ยังไง เอาผมขึ้นไม่ได้ผมงอก <laughs> ก็คือ ดังโงะสายรัดมันจะเป็นเหมือนยางมัดผมเลยนะคะ เรามัดขึ้นไปเลยค่ะ การมัด ระดับสูงต่ำเอาที่เราคิดว่าระดับไหนที่ถูกใจเรามัดได้เลยนะคะ มัดสูงหรือต่ำก็ได้นะคะ ก็ มัดปกติได้เลยนะคะ อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะคะแล้วก็พันผมแบบนี้เนาะ ปึ๊บ แม่ค้าจะใส่ขนาดเล็กให้ดูก่อน ขออนุญาตใส่สีน้ำตาลแดงโค้กนะคะ จริงๆมีสีสีเหมือนกัน เฉดสีเหมือนหน้าม้าเลยนะคะ มีดำธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาติ โค้กน้ำตาลทอง นี่นะคะ มันจะเป็น เนี่ยนะคะ เป็นยางยืด เป็นเหมือนยางมัดผมนะคะ เราอาจจะครอบแบบนี้ก็ได้ อ่ะ ในกรณีถ้าครอบแบบนี้นะคะ ลูกค้ากลัวมันหลุด เพราะผมเราน้อย เอากิ๊บดำมาเสียบตรงไอ้ยางรัดเข้ากับผมจริงเราก็ได้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือ ขนาดเล็กนะคะ ดังโง้สายรัดขนาดเล็ก มีสีดำธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาติ สีโค้ก สีน้ำตาลทอง ประมาณนี้นะคะ ในกรณีที่ผมเราน้อย เราครอบไปแล้วมันเป็นหลวมๆใช้กิ๊บดำนะคะ เสียบตรงสายยางรัดนะคะ เข้ากับผมจริงเรา เสียบมันเข้าไปเลยไม่มีหลุดแน่นอนนะคะ โอเค ดังโง้สายยางยืด 70 บาทนะคะ อันเล็กนะ อันใหญ่ 80 บาท นี่ ใครชอบอลังการงานสร้างใส่ไปเลย นี่เลยค่ะ ถ้าเกิดใน อย่างที่บอกเลยกรณีที่ผมน้อย ใส่ไปมันเป็นหลวมๆนะคะ ใช้กิ๊บดำนะคะ เสียบตรงสายยางรัดเรานี่แหละเข้ากับผมจริงเรานะคะ เนี่ยมันก็จะล็อกเสียบสัก2อัน3อันก็ได้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คืออันใหญ่ 80 บาท นี่นะคะ เลือกสีให้ตรงกับโคนผมจริงเรานะคะ มีดำธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาติ สีโค้ก สีน้ำตาลทอง ให้ยึดชาร์จสีกับหน้าม้าอันแรกนะที่แม่ค้าให้ดูนะคะ ดังโง้ ยางยืด ดังโง้สายรัดยางยืดเล็ก 70 อันใหญ่ 80 นะคะ ต่อไปเป็น ดังโง้ซาลาเปาแบบสายลูดนะคะ สายลูดก็คือแบบนี้ นี่ มันลูดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าดังโง่ซาลาเปาสายลูด ลูด แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เรากดลงแล้วเราก็ลูดมันออกมา แล้วก็ขยายตัวนี้ออก ตัวนี้ด้านในมันจะมีกิ๊บ เสียบนะคะ มัดผมจริงเราให้เป็นกลมๆแบบนี้แหละ นี่ กลมๆแบบนี้เลย แล้วก็ เสียบมันลงไป ครอบเอาผมจริงเรายัดใส่ตรงกลาง แล้วก็ลูดเลย ลูดแบบแน่นๆเลยนะคะ วิธีการใส่ไม่ยากนะคะ ง่ายมาก เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าดังโงะสายลูดนะคะ ลูดแบบแน่นๆเลยนะคะ แน่นที่สุดเลย แล้วก็ไอ้สายตัวนี้พันรอบตัวนี้ แล้วก็ใช้กิ๊บดำเก็บสาย นี่ มีสีสีเหมือนกันนะคะ มีดำธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาติ สีโค้ก สีน้ำตาลทองนะคะ เวลาเราหวี นะ เวลาหวีก็หวีเป็นแนวเขาได้เลย นะคะ ได้ไหมคะหวีถูกไหม เนี่ยมันจะหวีเป็นแนวเขา เดี๋ยวนะเอาใหม่มันไม่สวย <laughs> จริงๆดังโง้ซาลาเปามันก็เป็นซาลาเปากลมๆอะเนาะ แม่ค้าขอมัดผมใหม่ก่อน อ่ะเอาใหม่ ขอหวีก่อน ให้ดูทรงมันก่อน นี่นะคะ อ่ะอันนี้เขาเรียกดังโง้ซาลาเปาเนาะมันจะเป็นประมาณนี้ให้หวีเป็น feel แบบ ตามแนวของเขาที่เขาทำมานะคะ อันนี้ดังโง้ซาลาเปา เดี๋ยวแม่ค้ามัดผมใหม่ก่อน เพราะว่ามัดผมไม่แน่นมากนะคะ มันเลยทำให้ดังโง้แบบหลวมๆ สักครู่นะคะ เอาใหม่ มัดผมแบบเป็นกลมๆนะคะ ผม วันนี้ผมงอนะคะ เพราะว่าฝนตกตากฝน <laughs> ไม่ได้รีด สภาพผมคือข้างหน้างอแล้ว ผมอันแท้จริง ปุ๊บ มัดเลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็ผมอันนี้ พันเป็นซาลาเปา ใช้กิ๊บเก็บ ให้มันเป็นกลมๆนะคะ แค่นี้ เห็นไหม มีสี มีดำธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาติ สีโค้ก สีน้ำตาลทองนะคะ แม่ค้าจริงๆต้องใส่สีน้ำตาลทองนะ แต่ว่าเอาสีน้ำตาลธรรมชาติมาใส่ให้ดู ครอบมันไปเลยนะคะ ครอบผมจริงเรา แล้วก็ลูดมันเลย ลูดให้มันแน่นที่สุด อ่ะ แน่นและ มันก็จะตั้งประมาณนี้เนาะ จริงๆถ้าสีเดียวกันมันก็จะสวยกว่านี้นะคะ มันก็จะฟิลประมาณนี้นะคะ ดังโงะซาลาเปาสายลูด นี่นะคะ มีดำธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาติ โคกน้ำตาลทองนะคะ น่ารักน่ารัก อาจจะหาเครื่องประดับมาตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะดังโงะซาลาเปาสายลูดชิ้นละ120 บาทนะคะ120 บาทนะคะ ค่าส่งเหมา30 บาทนะคะ รวมกับไอเทมอื่นได้เลยนะคะ ไอเทมต่อไป เป็น ดังโงะดอกไม้นี่เขาเรียกดังโงะดอกไม้นะคะ ดังโงะดอกไม้แบบดังโงะดอกไม้แบบกิ๊บเสียบนะคะ นี่ดังโงะดอกไม้แบบกิ๊บเสียบปึ๊บปึ๊บ ก็คือนี่มันเป็นกิ๊บเสียบ เห็นไหม ง่ายๆเหมือนกันเลยค่ะ มัดผมเป็นกลมๆเสียบมันเข้าไปตัวนี้ค่อนข้างใช้งานง่ายนะคะ นี่เป็นสาวแบบไทยเรียบร้อย อ่ะดังโงะดอกไม้แบบกิ๊บเสียบมีสีสีเหมือนกันนะคะอ่ะให้ดูชาร์ตสีอีกรอบหนึ่งเผื่อลืม อ่ะมีดำธรรมชาติให้ดูชาร์ตให้ยึดชาร์ตสีอันนี้นะมีดำธรรมชาติน้ำตาลธรรมชาติดำธรรมชาติกับน้ำตาลธรรมชาติจะแตกต่างกันนิดนึง น้ำตาลธรรมชาติมันจะไม่ได้ดำจ๋านะคะมันเวลาเจอแสงก็จะเป็นแบบสีแบบ น้ำตาลธรรมชาตินะเนาะจ้ะ แล้วก็สีน้ำตาลแดงโค้ก น้ำตาลทองมีสีสี accessory เครื่องประดับทุกรุ่นมีสีสีนะคะอ่ะดังโง่ดอกไม้100ดังโง่ดอกไม้ อันนี้เป็นราคาไม่รวมส่งนะลูกค้าแม่ค้ามาทำใหม่คลิปใหม่เลยนะคะดังโง่ดอกไม้ ราคา140 บาทนะคะ140 บาท อ่ะ แล้วก็ ดังโง่ซาลาเปาแบบกิ๊บเสียบ นี่ จะคล้ายๆดังโง่ซาลาเปาแบบสายรูดแต่ต่างที่กิ๊บตัวนี้ดังโง่ซาลาเปากิ๊บเสียบก็140 บาทเหมือนกันนะคะมีสีสีใช้งานง่ายนะคะเสียบมันไปเลยมัดผมกลมๆแล้วก็หวีให้มันเป็นแนว มีดำธรรมชาติน้ำตาลธรรมชาติโคกน้ำตาลทองนะคะ140 บาท ค่าส่งเหมา30 บาทนะคะค่าส่งเหมา30 บาท อ่ะโอเค อ่ะ item สุดท้ายเป็นดังเขาเรียกว่าเป็น ดังโงะ กิ๊บหนีบดังโงะกิ๊บหนีบนะคะเป็นหนีบ เขาเรียกทรงมันก็จะประมาณแบบนี้เลยนะคะได้รับสินค้าหวีมันจะเป็นแบบผมดัดนะคะ อ่ะผมดัดสวยมากเลยอันนี้ ดังโงะกิ๊บหนีบเวลาสั่งให้เรียกว่าดังโงกิ๊บหนีบนะคะกิ๊บหนีบกับกิ๊บเสียบไม่เหมือนกันนะคะแม่ค้าจะได้เข้าใจเนาะอันนี้เรียกว่าดังโงกิ๊บหนีบนะคะดังโงกิ๊บหนีบ กิ๊บหนีบผมดัด อันนี้นะคะวิธีการใช้งาน ก็คือ เดี๋ยวนะคะ ลูกค้าจะมัดผมต่ำๆก็ได้นะคะมัดผมต่ำๆก็ได้ หนีบมันเข้าไปเลย ปึ๊บ จริงๆตัวนี้น่าจะแบบหนีบแบบไม่สูงมาก ส่วนไอ้สายตัวนี้นะคะ พันเก็บมันได้เลยนะคะ พันเก็บมันได้เลย คือจริงๆมันก็ระดับการมัดผมของเราก็แล้วแต่เราเลยนะคะ มัดสูงมัดต่ำได้เลยนะคะ อ่ะนี่นะคะ อันนี้เป็นผมกิ๊บหนีบ เป็นดังโงกิ๊บหนีบมันจะเป็นแบบเหมือนดัดๆนะคะ เป็นดัดๆเป็นผมดัดๆ หรือ มัดต่ำๆก็หนีบมันไปต่ำๆได้เลยอ่ะหนีบประมาณนี้ ใช้งานง่ายมากนะคะหนีบต่ำหนีบสูงได้หมดเลยนะคะหนีบต่ำหนีบสูงได้หมดเลย อยู่ที่ระดับการ หนีบของเราว่าเราจะชอบแบบ แบบนี้นะคะ หนีบไปตกแต่งได้เลยนะคะโอเคดังโงะกิ๊บหนีบนะคะแบบดัด แบบผมดัด ราคา140 บาทเช่นกันนะคะ นี่ค่าส่งเหมา30 บาทนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะลูกค้าสั่ง1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นก็คือค่าส่ง30 บาทนะคะ โอเค อ่ะถ้าใครสนใจนะคะสนใจก็ สามารถโทรสั่งได้ที่ 090-586-6661 090-586-6661 หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะหรือจะเข้าไปที่เพจร้านเพจ Facebook นะคะนิดาแฮร์พีซวิกผมโต้รุ่งขอนแก่นนะคะหน้าร้านอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งขอนแก่นเปิด 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะคะอยู่ทุกวันจันทร์นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ